คือก็คือแน่ยังวะ
แต่ละแม่มันยืนเป้งอยู่ไสล่ะ
แม่ก็ได้น้องอีกผู้หนึ่งละเปิดปีนามาแตกโคกโคกบนงานวันเด็กกับทั้งหานเสียงวิหก
ลุงอย่าเว้าดูเจ้าของมีหลานหลาย
เว้าดูกับว่าได้ว่ามีหลานหลาย
เฮ้ย ลูกอีห่าเลยเนาะ
กูว่าเราต้องมึงสิว่าได้สิด่าคือกู
มิลินมิลิน มิลินให้เอื่อยร้องเพลงใด ลูกว่าจังใด ตั๋วลูก ตั๋วลูกว่าจังใด จึงหายไปกินเหล้าทุกวัน โยโย พ่อบอกลูกว่าดีจังใด เอาผ้าแม็กบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาขี้แพ้วบังใจ ถ้าพ่อหรือโดนอาอายก็ยาน งาหอยในดู